สวัสดีค่ะ คลิปนี้นะคะแอดก็จะมารีวิวเกมยิงปลาได้เงินจริงๆนะคะสำหรับใครที่ยังไม่เคยเล่นเกมนี้นะคะ ลิงก์ดาวน์โหลดอยู่ที่ใต้คลิปไปดาวน์โหลดได้เลย ซึ่งเราจะถอนเงินภายในแอปได้เลยนะคะสำหรับใครที่ดาวน์โหลดมาแล้วปุ่มถอนเงินยังไม่ขึ้น แนะนำให้เติมเงินเข้าไปก่อนประมาณ 10 บาทก็ได้นะคะ มันจะมีวิธีการเติมแบบหักผ่านซิมมือถืออยู่นะ ไปลองเลือกดูกันเอาเอง เกมยิงปลาก็จะอยู่ตรงนี้เดี๋ยว วันนี้จะถอนเงินให้ดูด้วย เล่นไม่ยากนะคะ มีหลายห้องให้เลือกเข้า อ้าว ทำไมเข้าไม่ได้ เดี๋ยวนะ เหมือนจะค้างนิดนึง สงสัยเน็ตมีปัญหา โอเค ไม่เป็นไร งั้นเราไปถอนเงินกันเลย นี่นะคะ จะเป็นที่ถอนเงินเราก็สามารถกดบวกหรือลบได้ว่าจะถอนเท่าไหร่ อยู่ที่จำนวนชิปที่เรามีด้วยนะ ตอนนี้มี 50,000 กว่าชิป ก็ถอนได้ประมาณ 500 บาท นี่นะคะ เวลาถอนนะคะ เราจะต้องเหลือชิปไว้ในเกมอยู่ 5,000 ชิปเป็นอย่างต่ำ ตอนนี้มี 56,000 ชิปนะคะ ก็ถอน 50,000 ได้ มันก็จะเหลืออยู่ 6,000 ชิปใช่ไหม โอเค แล้วก็กดตกลง ก็จะถามว่าถอน 500 จริงใช่ไหม ก็กดตกลง ทำไมบอกว่าไพ่เดี๋ยวนะ เดี๋ยวต้องเข้าใหม่ โอเค ถ้าเน็ตมีปัญหานี่ก็อยากจะช้านิดนึงนะ หรือไม่ก็เกมยังไม่ได้อัปเดต อ๋อ เมื่อกี้มันค้างเกมยิงปลาไว้เหรอ ก็นี่นะคะ เป็นประมาณนี้หน้าตาเกมยิงปลาเราก็เลือกแล้วก็ยิงได้เลย แต่ว่าเราจะออกไปถอนเงิน โอเค โอเค ถอนได้แล้ว เวลากดถอนเสร็จแล้วก็ให้ดูที่บันทึกการขาย กดเข้ามามันก็จะบอกว่าถอนไปเท่าไหร่แล้ว อย่างวันก่อนถอนไป 300 ก่อนถอนไป 200 ถ้าเป็นสีเขียวแสดงว่าเงินเข้าบัญชีแล้วนะคะ อันนี้ก็คือรอไม่นานนะ ไม่เกิน 24 ชั่วโมงเงินก็เข้านะคะ สำหรับใครที่อยากจะเล่นเกมนี้นะ ดาวน์โหลดได้ที่ลิงก์ใต้คลิปนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย